ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สัญญา ความจำ เจ็ด มีอะไรบ้าง สัญญาความจำเจ็ดคือ หนึ่ง ความจำอันเกิดจากสัมผัสทางตา จักขุสัมผัสชาสัญญา สอง ความจำอันเกิดจากสัมผัสทางหู โสตสัมผัสชาสัญญา สาม ความจำอันเกิดจากสัมผัสทางจมูก ฆานสัมผัสชาสัญญา สี่ ความจำอันเกิดจากสัมผัสทางลิ้น ชิวหาสัมผัสชาสัญญา ห้า ความจำอันเกิดจากสัมผัสทางกาย กายสัมผัสชาสัญญา หก ความจำอันเกิดจากสัมผัสทางธาตุคือใจ มโนธาตุสัมผัสชาสัญญา เจ็ด ความจำอันเกิดจากสัมผัสทางธาตุรู้ทางใจ มโนวิญญาณธาตุสัมผัสชาสัญญา นี้เรียกว่าสัญญาเจ็ด